สวัสดีวันฝนตกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Minor Station นะครับ ก็วันนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูทางคู่ช่วงสถานีราชบุรีถึงสถานีนครปฐมนะครับ จากคลิปที่เราที่ผมพาทัวร์ตั้งแต่หนองปลาไหลถึงราชบุรีนะครับ ก็วันนี้มาต่อให้แล้วนะครับไปเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ผมสร้างสะพานแขวนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะครับ นี่ครับสะพานแขวน ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับมานี่เป็นโครงสร้างนะของสะพานแขวนนะ ผมมีคลิปฉลองอยู่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำนะฮะนี่ครับ นี่เป็นสะพานจุฬาลงกรณ์ สะพานใหม่นะอันนี้ผมสร้างโรงเรียนไว้นะครับประดับเฉยๆ เดี๋ยวก็จะผ่านจุดตัดบิ๊กซีนะครับ ตอนนี้ป้อมได้อยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ สถานีเจ็ดเสมียนนะครับ สถานีต่อไปโพธาราม บ้านโป่งนะครับ บ้านโป่ง บ้านโป่งเล็กๆนะครับ สถานีบ้านโป่ง นี่นะครับนครปฐม ถึงอย่างฝนตกนะครับ ถึงอย่าง เปียกๆนะถึงแล้วรถไฟไม่มีหลังคาคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราถึงสถานีนครปฐมเรียบร้อยนะขอปรับฝนหยุดก่อนนะ ก็ อาจจะมีอะไรไม่มากนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างนะฮะ พาชมทางคู่ ใครอยากไปธนบุรีบอกมาเลยผมจะพาไปแน่นอนใน EP หน้านะครับ อาจจะมีรถไฟมาคันสัก2 ขบวน <laughs> ถึงจะไปต่อนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ ก็บ๊ายบาย